โอ้ ฝนตกหนักมากเลยค่ะ วันนี้ สวัสดีค่ะ ฟ้าขาวมาเลยค่ะ ที่กรุงเทพสุขุมวิทนะคะ ดูค่ะพี่น้อง เบิ่งนำกันเด้อค่ะ พุ่นน่ะ โอ้ย ฝน พุ่นน่ะ โอ้ย รถติดกันสนั่นเลยค่ะ ฝนฝน เห็นบ่ค่ะ โอ้ยเนาะ อยู่บ้านตกบ่น้อ แถวอีสานบ้านเฮาตกบ่น้อฝน เบิ่งติล่ะค่ะฝน ฝน ฝนค่ะ ความแห้งของฝน เบิ่งค่ะ เบิ่งพุ่นน่ะค่ะ ค่ะ โอ้ ฝุ่นค่ะ ขาวโล่งอยู่ค่ะ ฝุ่นนะ โอ้ย ลมค่ะ ฝุ่น เบิ่งค่ะ เมืองใหญ่ฝนตก โอ้ยเนาะ คิดฮอดบ้านเด้เนาะค่ะ เห็นแนวนี้แล้ว คิดฮอดบ้านเด้ โอ้ ส่ำนี้ก่อนนะคะเนาะ คุณผู้ชมทั้งหลาย ค่ะ